ผม วันนั้นไปดูนกที่บ้านลุงเลิมมา นี่เอามาแล้วครับ สวยไหมครับท่านอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็จะทำนกต่อได้ไหมลักษณะนี้ ลักษณะแบบนี้ทำนกต่อได้ป่ะ เพราะว่าผมเห็นชอบ ลายแบบมันสลับดี สร้อยคอมันก็เม็ดเล็กดีก็ ชอบ พอจะทำนกต่อได้ไหม แล้วก็มันเป็นเสียงสองก๊กครับผมสองก๊กตลอด ท่านอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยครับพอจะทำนกต่อได้ไหม แต่ความเชื่องมันก็เชื่องดี นี่ขนาดถ่ายกล้องใกล้ๆมันยังไม่ดิ้นเลย ดูครับ ทำได้ไหมครับเห็นชัดไหมครับ ครับ ขึ้นนี่ดิเอา ดูครับสวยไหมครับ ครับถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาด้วยครับท่านอาจารย์ทำได้ไหม นกต่อได้ไหมหรือว่าเลี้ยงฝังเสียง ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปออกต่อนกเลย เมื่อวานไป ไม่หมานครับ นกต่อ เราร้อง นกป่าไม่สู้ครับ ไม่หมานไม่หมานเมื่อวานนี้ไป2 ชั่วโมง ครับ ก็เลยกลับเลย มันไม่สู้เลยมันร้องข้างๆมันคูกันข้างๆเสียงดีเสียงใหญ่ ครับสวัสดีครับ